วอร์ดีกำลังจะเริ่ม ใส่ทหารเฝ้าแคลนด้วยตัวอะไรดี คลิปนี้มีคำตอบ ในคลิปนี้แก้วจะแนะนำทหารแคลนที่น่าใช้ตั้งแต่บ้าน 8 ถึงบ้าน 14 ข้อมูลนี้แก้วนำมาจากเว็บ Clash Ninja แก้วจะใส่ลิงก์เว็บไว้ในคำอธิบาย กดเข้าไปเยี่ยมชมกันได้เลยนะครับ เคล็ดไม่ลับกับการใส่ทหารเฝ้าแคลน 1. บริจาคฐานเลเวลสูงสุดเสมอ 2. ฐานเลเวลต่ำย่อมดีกว่าไม่มีฐานแคลน 3. อย่าใส่ฐานแคลนแบบเดียวกันทุกหลัง คู่ต่อสู้จะเดาทางได้ง่าย ว่าฐานแคลนจะเป็นตัวอะไร 4. ระวังเกี่ยวกับการใส่ฐานตัวเดียวกันทั้งหมด อย่างเช่นบอลลูนล้วน เพราะมันเคลื่อนที่ไวเท่ากัน ง่ายต่อการใช้น้ำยาพิษ 5. มั่นใจว่าฐานแคลนสามารถกันได้ทั้งสายบกและสายอากาศ 6. ฐานแคลนจะออกมาเรียงลำดับจากตัวที่มีความจุน้อยที่สุด ไปหาตัวที่มากที่สุด เช่นบอลลูนจะออกมาก่อนมังกร บ้าน 8 ความจุ 25 ช่อง เซตที่ 1 มังกร 1 ตัว บอลลูน 1 ตัว ส่วนใหญ่บ้าน 8 เราจะเจอสูตรหมูป่า ขวาน หรือบอลลูน มังกรและบอลลูนโจมตีแบบกระจายทำให้กำจัดฐานได้ดีครับ เซตที่ 2 มังกรน้อย 1 ตัว แม่มด 1 ตัว ธนู 3 ตัว มังกรน้อยสามารถโจมตีฐานที่มาเป็นกลุ่มได้เป็นอย่างดี โครงกระดูกที่ออกมาจากแม่มด สามารถป่วนแก๊งหมูป่าได้ หรือช่วยกำจัดควีนหรือว่าต่ำจากผู้เล่นบ้าน 9 ได้เหมือนกัน บ้าน 9 ความจุ 30 ช่อง เซตที่ 1 ลาวา 1 ตัว ลาวาสามารถป่วนควีนได้เป็นอย่างดีทำให้ควีนเลือดลดลงเยอะ และลาวาปั๊บก็มีสิทธิ์กำจัดควีนได้ เซตนี้เหมาะสำหรับการสูตรควีนบ็อกนั่นเอง เซตที่ 2 มังกรน้อย 1 ตัว แม่มด 1 ตัว ขวาน 1 ตัว มังกรน้อยสามารถโจมตีกลุ่มของฐานได้ดี แม่มดเสกโครงกระดูกออกมาบนคิงควีนได้ดีเช่นกัน ซึ่งขวานนะครับสามารถที่จะกำจัดฐานที่มีเลือดน้อยๆได้ดีเลย รวมถึงโครงกระดูกที่ออกมาจากแม่มดด้วยนั่นเอง เซตที่ 3 มังกรไฟฟ้า 1 ตัว มังกรไฟฟ้าทำ damage ได้เยอะมาก มีเลือดเยอะโจมตีฐานกลุ่ม เช่นปลาหิน หมูป่า ขวานได้ดีเลย อีกทั้งยังโจมตีควีนที่มีเลเวลกลางๆได้นะครับ สามารถที่จะยิงนัดเดียวควีนซิ่งไงแก่เลย เซตที่ 4 มังกร 1 ตัว บอลลูน 2 ตัว มังกรมีเลือดเยอะนะครับ แถมยังเคลื่อนที่ไวกว่าบอลลูน สามารถพุ่งไปโจมตีฐานได้ แล้วบอลลูนก็เข้ามาโจมตีแบบกระจายตามหลังนั่นเอง บ้าน 10 และบ้าน 11 ความจุ 35 ช่อง เซตที่ 1 มังกรน้อย 1 ตัวกน้ำแข็ง 1 ตัว ขวาน 1 ตัวก๊อปปิ้ง 2 ตัว มังกรน้อยสามารถโจมตีฐานกลุ่ม รวมถึงบอลลูนได้ดีกน้ำแข็งสามารถโจมตีฐาน แล้วก็ทำให้ฐานเคลื่อนไหวช้าครับ รวมทั้งจะถูกแช่แข็งด้วยทำให้ขวานและมังกรมีเวลาโจมตีเพิ่มเติม การหยิบก๊อปปิ้งเข้ามาใส่ในเซตนี้อาจจะดูแปลกๆ อย่างไรก็ตามมันเคลื่อนไหวเร็วนะครับ เข้าไปป่วนฐานได้ก่อน แล้วฐานแคนก็จะตามมาช่วยนั่นเอง เซตที่ 2 มังกรน้อย 1 ตัว แม่มด 2 ตัว ธนู 3 ตัว แม่มดเสกโครงกระดูกออกมาช่วยเบี่ยงเบนความสนใจของทหารด้านครับในระหว่างที่มังกรน้อยโจมตีกลุ่มทหารที่มีเลือดน้อยๆอยู่นั่นเองเซตที่ 3 ลาวา1ตัวบอลลูน1ตัวลาวาสามารถดึงเวลาของ Queen ได้ดีเนื่องจากมีเลือดเยอะและลาวาปั๊บก็สร้างความเสียหายได้ดีมากเลยนะครับ บอลลูนจะอยู่ในฐานพอลาวาแตกบอลลูนก็จะเข้าไปโจมตีกลุ่มของฐานนั่นเองเซตที่ 4 super minion 2ตัวนักล่าค่าหัว1ตัวกอบบิน5ตัว super minion โจมตีสุด Queen Walk ได้เป็นอย่างดีเนื่องจากการโจมตีครั้งแรกของ super minion ครับจะอยู่ไกลไกลเกินกว่ารัศมีของ Queen ถ้าคู่ต่อสู้ไม่ได้เตรียมน้ำยาแช่แข็งมาเสร็จ super minion แน่นอนกอบบินจะออกจากปราสาทแคนก่อนครับแล้วก็จะหันเห็นความสนใจของ Queen ปล่อยให้นักล่าค่าหัวนะครับโจมตี Queen สุดนี้นะครับเหมาะสำหรับการ Queen Walk มากๆเลย บ้าน 12 ความจุ 40 ช่อง เซตที่ 1 มังกรน้อย 1 ตัวโกเลมแข็ง 1 ตัว แม่มด 1 ตัวกอบบิน3 ตัว เหมือนกับบ้าน 10 11 เลยนะครับเซตที่ 2 ลาวา 1 ตัว บอลลูน 2 ตัว เหมือนกับบ้าน 10 11 เลยนะครับเซตที่ 3 โกเลมแข็ง 2 ตัว มังกรน้อย 1 ตัว โกเลมแข็งเป็นตัวที่แช่แข็งได้ ถ้าดึงฐานของศัตรูนะครับเข้ามาได้ลึกๆถ้าเหล่านั้นจะถูกแช่แข็ง และโดนป้อมต่างๆรุมยิง มังกรน้อยก็จะช่วยโจมตีด้วย เซตที่ 4 แม่มด 3 ตัวธนู 4 ตัว แม่มดสามารถกัน Queen Walk ได้นะครับถ้าคู่ต่อสู้ไม่มีน้ำยาพิษหรือลงน้ำยาไม่ดี แม่มดสามารถเสกโครงกระดูกออกมาได้เยอะมากเลยครับทำให้ Queen เสียเวลาไปกับโครงกระดูก เสีย skill ครับหรืออาจจะต้องส่งทหารเข้ามาช่วยนั่นเอง เซตที่5นะครับธนู 40 ตัว โดยส่วนมากฐานชนิดเดียวกันล้วนๆจะกันไม่ค่อยดีนะครับแต่บ้าน 12 มีความจุปราสาทแคน 40 ช่อง ธนู 40 ตัวทำให้ยากต่อการลอกมาครับคู่ต่อสู้อาจจะลงน้ำยาได้ไม่ดี ลองใส่สักหนึ่งหลังก็ไม่เลว เซตที่ 6 แม่มด 1 ตัว นักล่าค่าหัว 4 ตัว กอบบิน 4 ตัว นี่อาจจะเป็นเซตกัน Queen Walk หรือปูเดนบล็อกได้ดีที่สุด กอบบินจะเป็นฐานกลุ่มแรกที่ออกจากปราสาทแคน ตามด้วยนักล่าค่าหัว และสุดท้ายคือแม่มด กอบบินนะครับสามารถที่จะเบี่ยงเบนความสนใจของ Queen หรือปูเดนได้ ปล่อยให้นักล่าค่าหัวนะครับโจมตีผู้กล้า และอาจจะทำให้เขาเสียทางไม่ตายนั่นเอง เซตที่ 7 super minion 2 ตัว นักล่าค่าหัว 2 ตัว กอบบิน 4 ตัว เหมือนกับบ้าน 10 11 เลยนะครับ บ้าน 13 และบ้าน 14 ความจุ 45 ช่อง สุดที่ 1 โกเลมแข็ง 3 ตัว โกเลมแข็งช่วยชะลอการโจมตีได้เป็นอย่างดี หากปราสาทแคนอยู่ลึก และฐานของศัตรูนะครับเข้ามาลึกก็จะถูกโกเลมแข็งแช่แข็ง และฐานก็จะโดนอาวุธรุมยิง สุดที่ 2 มังกรน้อย 1 ตัว โกเลมแข็ง 1 ตัว แม่มด 1 ตัว ขวาน 1 ตัว มังกรน้อยโจมตีกลุ่มฐานบกและอากาศได้ดี รวมทั้งบอลลูนด้วยนะครับโกเลมแข็งสามารถแช่แข็งได้ ช่วยเพิ่มเวลาให้กับแม่มด ขวานและมังกรน้อยโจมตีได้ดีต่อไป สุดที่ 3 แม่มด 3 ตัว ธนู 9 ตัว แม่มดสามารถขัดขวาง Queen Walk ได้เป็นอย่างดี หากคู่ต่อสู้ไม่มีน้ำยาพิษหรือลงน้ำยาไม่ดี แม่มดสามารถเรียกโครงกระดูกออกมาได้เยอะมาก มากเกินกว่า Queen จะจัดการไหวนะครับทำให้คู่ต่อสู้เสียเวลาครับใช้ท่าไม้ตาย Queen ก่อนเวลาอันควร หรือส่งทหารเข้ามาเพิ่มนั่นเอง สูตรที่ 4 ลาวา1ตัวโกเลมแข็ง1ตัวลาวาสามารถชะลอความเร็วของ queen ได้เนื่องจากมีเลือดเยอะและลาวาปั๊บนะครับสามารถที่จะป่วน queen ได้โกเลมน้ำแข็งจะทำให้ queen เก็บเปอร์เซ็นต์ช้าลงและส่งผลให้เวลาไม่พอนั่นเอง สูตรที่ 5 ธนู 45 ตัวเหมือนกับบ้าน 12 ครับสูตรที่ 6 แม่มด 1 ตัวนักล่าค่าหัว 4 ตัวกอบบิน 9 ตัวเหมือนกับบ้าน 12 ครับสูตรที่ 7 โกเลมแข็ง 1 ตัวแม่มด 1 ตัวนักล่าค่าหัว 3 ตัวการสายอากาศได้ค่อนข้างดีแม่มดกับโกเลมน้ำแข็งทำให้มังกรโจมตียากและนักล่าค่าหัวนะครับก็จะรีบเข้าไปหาปูเดนหรือผู้กล้าคนอื่นๆส่งผลให้คู่ต่อสู้ต้องกดใช้ท่าไม้ตายก่อนเวลาอันควรสูตรที่ 8 super minion 2 ตัวแม่มด 1 ตัวนักล่าค่าหัว 1 ตัวกอบบี้ 3 ตัว super minion โจมตี queen walk ได้ดีถ้าคู่ต่อสู้ไม่ได้เตรียมยาพิษมาด้วยงานนี้มีเฮและนี่ก็เป็นข้อมูลเซตฐานแคนขอขอบคุณเว็บ Clash Ninja ที่ได้แนะนำฐานดีๆขอบคุณมากๆเลยนะครับตอนนี้ทุกท่านสามารถสนับสนุนช่องแก้วกล้าได้แล้วนะครับเพียงใช้โค้ดแก้วกล้าก่อนเติมเพชรเติมแพ็กเกจเติมบัตรทองคำขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่สนับสนุนแก้วกล้าตลอดมาขอบคุณจากใจจริงแล้วเราพบกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ